บูธอะไรครับพี่เอ
บูธ
ยี่ห้ออะไรครับ
iCar
ไอคา
เขาชื่อ iCar Design
ไอคา
อืม
โอ้โหนี่เป็นรถของบริษัท Apple หรือเปล่าครับ
<laughs>
ไม่น่าใช่นะแต่ทรงดีมากเลยเนี่ยโอ้โหดูดิ
อืม Apple Apple ต้องเป็น A ดิ นี่ I อ่ะ
เออ ไม่ Apple เขาขึ้น i หมดเนี่ย iPhone iPad เนี่ย
ไม่อันนี้ไม่
อันนี้ iCar
I เฉยๆไม่แอป
iCar
<laughs> เวลารุ่น
นี่
V ยี่สิบสาม
สวย
iCar V ยี่สิบสาม คอนเซปต์เขาก็จะเป็นรถสไตล์แบบ
เออ ทรงมันคล้ายๆกับ
เหมือนรถจี๊ปอ่ะเหมือนรถจี๊ปเหมือนเจคูเหมือนรถจี๊ป
เจคู เจคู ซิกอ่า
อ่าเขาบอกนะทรงสไตล์รถจี๊ป
นะฮะจี ซิก ทรงเดียวกันเลยเนี่ยผมว่าเป็นกล่องกล่อง
เป็นรถ มีทั้งอ่าห้าประตู
ฮะ
นะฮะหรือจะเป็นทรงแบบกระบะเขาก็มี
อ่ามีกระบะก็มี ท้ายท้ายเป็นกระบะก็มีนะเลือกได้
อืม ช่วงล่างโอ้ช่วงล่างโอเคนะพี่มอเตอร์ไฟฟ้าช่วงล่างหลังเป็น multi-link
อ่า
เป็น multi-link ช่วงหลังดิสเบรกสี่ล้อ
อ่า
ก็ถือว่า
รถลุยๆพวกนี้น่าจะขับสี่นะ
คอนเซปต์ น่าจะส่งมอเตอร์น่าจะส่งมอเตอร์คิดว่า
ผมชอบมือเปิดอ่ะมันดูแปลกดีพี่มันดูแบบ
อ่าซ่อนเนี่ยซ่อนซ่อน
เออแปลกดี
ดูเรามาแอบดูกันนะ ใช่น่าเป็นสองมอเตอร์แต่ว่าต้องดูสเปคว่าจะมีสเปคที่ไม่เหมือนกันในแต่ละรุ่น
นี่ มีหลายสีมีหลายสีมีหลายสี
คือในหลายสีที่เห็นเนี่ย ต้องบอกงี้ครับคุณผู้ชมพี่หลามพามาดูเนี่ยผมว่าพี่หลามต้องพาดูหนึ่งคัน
ครับ หนึ่งคันครับ
หนึ่งคันที่ผมว่าเนี่ยจะจะเชียร์พี่หลามซื้ออยู่ฮะ
ผมต้องไปใกล้ๆเลยนะคันนี้ผมต้องไปใกล้ๆเลย
ต้องบอกงี้คุณผู้ชมผมจะเชียร์พี่หลามซื้อฮะเพราะว่าเป็นหนึ่งคันที่แบบอืม
มันน่ารักมากคันนี้ มันน่ารักมาก เดี๋ยวผม
คือรถเขาออกแนวน่ารักอ่ะ
หลบ เดี๋ยวผมหลบหลบคนพวกนี้นี่มันมาเป็นขนปกปุยเป็นตุ๊กตาอย่างนี้เลย <laughs> นะฮะนี่ผมไม่กล้าไปทางซ้ายนะถ้าไปทางซ้ายน้องเขาโป๊อยู่
ไม่
นะฮะเกรงใจ
คือคือพี่มาเยอะแต่ผมยืนได้
คุณเนี่ย นะนิสัย <laughs> เฮ้ยรถโอ้โหแม่ล้อเลยยังเป็นตุ๊กตานะฮะ
คือ ยางล้อเขาจะมาแบบดูเนี่ยเลี้ยว
น่ารักมากเลย เอ
<laughs> เอ่อ
อน่ารักน่ารัก
ข้างบนนี้น่าจะดูดฝุ่นกันเยอะหน่อยขนขนน่าจะมีเรื่อง
ไอ้เลี้ยวได้ด้วยเลี้ยวได้ด้วยนี่เนี่ย ลื่นๆเลยเออ
น่ารักนะนะขับสี่พี่เพราะว่ามีเพลาขับหน้าเห็นชัดเลยว่ารถเขาเป็นขับสี่
ขับสี่ขับสี่
อือฮึ
โอเค นะฮะคนเยอะมากดิยกบูธนี้นะฮะ หอนี้นี่อยู่ใกล้ๆกับเชอรี่
อ๋อเป็นรถเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปพี่
อ้าวเหรอเป็นเครื่องยนต์เลยไม่ไฟฟ้าไง
น่าจะเป็นสันดาปครับเพราะว่าดูจากตรงนี้เราเห็นชุดหม้อน้ำ
ฮะ
เพราะตอนนี้ผมพยายามดูอ๋อมีไฟฟ้าด้วยพี่ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้าอันนี้คือ
ไฮบริดไฮบริด
อันนี้คือชุดระบายความร้อนของตัวคอมเพรสเซอร์แอร์
อ่า
นี่ผมนี่มันส่องดูช่วงล่างนะเพราะว่าเราไม่มีสเปคอ่านไม่ออกเรื่องเลือก
คุณไปนอนส่องที่พื้นดีกว่าไหม
เนี่ยเราสามารถเรื่องอะไรไปส่องนี้เราดูตรงนี้ฉลาดนะเราอยู่ระดับนี้เราสามารถเห็นได้นะ เราก็แอบดูเข้าไป
เพื่อทำเพื่อ
คือ มาภาษาจีนก็ไม่ได้แล้วตัวหนังสือที่นี่สเปคเป็นภาษาจีนหมด convert ยากครับบางอย่างก็ต้องทำใจนิดนึงครับก็พาดูกันนะดูหน้าตาดูรูปทรง
เออ เออผมชอบนะผมชอบไอ้กล่องเก็บของข้างหลังมันคล้ายๆของเจคู่อ่ะ
เขา ภาษาอังกฤษเขาพี่ ภาษาอังกฤษเขา born to play
อืม Born to Play
เกิดมาสนุก เกิดมาเล่นสนุก
คือไม่เคยจริงจังอะชีวิตนี้กูเล่นอย่างเดียว เฮ้ยเนี่ยเป็นล้อกระทะ
พี่
ทรงดี
สเปคนะถ้าพี่ถอยกลับมาหน่อยนะ เบาะไฟฟ้าด้วย
เออ
คือรถทรงนี้ผมยอมรับ option เนี่ยต้องยอมรับอย่างครับ
เฮ้ยแต่เบาะสวยเบาะสวยดูดูเบาะด้านหลังดิ
เขาให้เขาให้ option ดี
ดูเบาะด้านหลังดิ เฮ้ยเบาะสวยอะ
แยกพับครับแยกพับแล้วพับเบาะแฟลตนะดูให้ดีพับแฟลตลาบ
เออ
นะ
เฮ้ยข้างในมัน solid ดีนะ รุ่นนี้นะ
สวยสวยอะ เปิดนี่เปิดนี่นะเปิดได้แอบเปิดเขาให้เปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออให้ทรงมันดีว่ะเฮ้ย
ดู
โอ้
ฝาท้ายเปิดข้างด้วย
นี่ถ้าเป็นอาจารย์เต้ยมาเห็นต้องบอกว่าอืมออกมาไม่ขี้เหร่นะ
มี มีกล่องเก็บของในที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเขาใช้เก็บจากด้านในนะข้างนอกเป็นแค่ทรงปิดไว้
อืม ใช่ ใช่ พอทางข้างนอกเปิดได้เนี่ยหายหมด
ด้านใน มีล็อกตอนนั้นเราดูของ
เจคู่
เจคู่เจคู่เปิดด้านนอก
ใช่ใช่
นะเนี่ย
มันคือเจคู่เลยแหละตัวเนี้ย
อืมมีมีมีดูที่เก็บของมีข้างล่างอีกลึกลงอีก
แบบเดียวกันเลย แบบเดียวกันเลยแบบเดียวกับเจคู่เลย
เออใช้ได้
อ่า
ดีไซน์สวย
ติดของเขาไม่ได้อีก
<laughs> ก็แต่ระบบความปลอดภัยครบแล้วเข็มขัดนิรภัยห้าจุดนะห้าที่นั่งนะ
อ่าฮะอ่าฮะพอแล้วคลิปยาวแล้วคลิปยาวแล้วพอแล้ว
นะไปไปไปตูคันหนึ่งต่อครับ
โอเค ครับ